อย่าเลือกน้ำมันปลาแบบนี้เด็ดขาดเสี่ยงเสียเงินฟรี และได้รับสารพิษอาจจะทำให้ตับไตมีปัญหาได้ครับ ใครจะกินน้ำมันปลาเพื่อบำรุงสุขภาพนะครับ อย่าเลือกแบบนี้นะฮะ ไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินฟรี หรือกินไม่ถึงโดส หรืออาจจะจ่ายไปแล้วได้รับสารพิษเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยคืออ่านฉลากก่อนนะครับว่าน้ำมันปลาที่คุณกำลังจะซื้ออยู่ มันคือน้ำมันปลา หรือคือน้ำมันตับปลา เพราะสองอย่างนี้คนละอย่างนะครับ น้ำมันปลาสกัดมาจากปลา ส่วนน้ำมันตับปลาสกัดมาจากตับปลา เราอยากได้น้ำมันปลานะครับ และให้เช็คข้อที่สองนะครับก็คืออ่านฉลากด้วยว่าหนึ่ง softgel เนี่ยให้กรดไขมันโอเมก้าสามเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะครับน้ำมันปลาหรือ fish oil หนึ่ง softgel เนี่ยอันใหญ่ๆนะฮะจะมีปริมาณไขมันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่จะมีโอเมก้าสามอยู่แค่ สามร้อย มิลลิกรัมเท่านั้น ซึ่งตัวที่เราอยากกินเนี่ยไม่ใช่น้ำมันปลา ตัวที่เราอยากได้เนี่ยคือโอเมก้าสามซึ่งโอเมก้าสามหลักๆนะครับแบ่งเป็น สอง ตัวก็คือ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ซึ่งเราอยากได้ไอ้เจ้า อี พี เอ กับ ดี เอช เอ นี่แหละครับให้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับดังนั้นให้เช็คข้อที่สามนะครับว่า Fish Oil หนึ่ง Soft Gel มี อี พี เอ กี่มิลลิกรัม และมี ดี เอช เอ กี่มิลลิกรัม ส่วนตัวผมแนะนำให้หนึ่ง Soft Gel ควรจะต้องมีทั้ง อี พี เอ และ ดี เอช เอ นะครับมารวมกันอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ยิ่ง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็จะยิ่งดี แต่มันก็จะราคายิ่งสูงมากขึ้น แล้วให้เพื่อนๆดูข้อที่สี่ด้วยนะครับว่าแหล่งปลาที่เขานำมาใช้ใน Fish Oil เนี่ยมันคือปลาตัวเล็กหรือปลาตัวใหญ่ เราอยากได้ Fish Oil ที่สกัดมาจากปลาตัวเล็กๆ อย่างเช่นแองโชวี mackerel และปลาตัวเล็กตัวน้อยเพื่อนๆอ่านแหล่งของปลาได้เลยนะครับว่าปลาอะไรจากแหล่งไหนนะครับไม่ใช่เป็นปลาตัวใหญ่ๆ เราไม่เอาเพราะเราจะเสี่ยงได้รับโลหะหนักนะครับโลหะหนักในที่นี้พูดถึงสารพิษ ดังนั้นเช็คตามสี่ข้อนี้แล้วให้ทำข้อที่ห้าก็คือกินได้ถูกโดสด้วย น้ำมันปลาต้องดูด้วยว่าเรามีข้อควรระวังอะไรไหมอย่างเช่น เรากินยาละลายลิ่มเลือดนะครับไม่ใช่ต้านเกล็ดเลือดนะครับไม่ใช่แอสไพริน clopidogrel นะครับละลายลิ่มเลือดในที่นี้คือวอร์ฟารินหรือคุณควรจะถามคุณหมอเพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเพื่อนๆกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ไหมถ้าคุณมียาวอร์ฟารินเนี่ยควรจะต้องกินโอเมก้าสามหรือน้ำมันปลาอย่างระมัดระวังนะครับเพราะโอเมก้าสามมันมีฤทธิ์เสริมการละลายลิ่มเลือดซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในคนปกตินะครับเพราะมันจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจขาดเลือดได้แต่ในคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วมันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กันดังนั้นเช็คก่อนว่าคุณกินยาอะไรนะครับข้อที่หกนะครับพอซื้อโอเมก้าสามมาแล้วเนี่ยอย่าลืมเก็บในตู้เย็นหรืออย่าให้โดนแสงแดดด้วยนะครับเพราะกรดโอเมก้าสามถ้ามันอยู่ในขวดที่ไม่ทึบแสงหรือขวดใสๆแล้วคุณเอาไว้ตากแดดหรือเอาไว้บริเวณหน้าต่างเนี่ยแดดมันจะ oxidize ทำให้โอเมก้าสามนั้นสูญเสียคุณภาพนะครับไปเช็คกันดูนะครับหกข้อนี้จะทำให้เพื่อนๆซื้อน้ำมันปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาดและสุขภาพยอดเยี่ยมครับใครอยากได้ความรู้เพิ่มเรื่องโอเมก้าสามสามารถขอรับสูตรได้นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ว่าโอเมก้าสามแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอเมก้าสามไม่ใช่การกินเพื่อป้องกันโรคใดๆนะครับมันเป็นเพียงตัวเสริมการกินอาหารที่ถูกต้องตามสูตรเหรียญทองหรืออาหารต้นสายของผมนี่สำคัญมากๆการออกกำลังกายการนอนหลับให้ดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับการลดสารพิษเข้ามาในร่างกายทุกปัจจัยจะทำให้คุณอายุยืนใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ช่วยกันแชร์ให้คนไทยไม่ซื้อ Fish Oil แบบผิดๆนะครับเพราะไม่งั้นเสียเงินฟรีอาจจะได้รับสารพิษเข้ามาอีกด้วย